วันพรุ่งนี้ถูกจับตาปรากฏการณ์การเมืองจะเดือดปรอทแตกเลยพ้นจากบทตบจูบอย่างเคยระหว่างค่ายแดงน้ำเงินภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือไม่กับกำหนดการร้อนทั้งไฮไลท์การประชุมบอร์ดคดีพิเศษกระทรวงยุติธรรมในช่วงบ่ายที่มีจำนวน 22 คนโดยพี่อ้วนภูมิธรรมรองนายกฝ่ายความมั่นคงนั่งหัวโต๊ะทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเป็นรองประธานโดยมีวาระพิจารณาเรื่องขอรับคดีฮั้วเลือกตั้งสวเป็นคดีพิเศษที่มีเหตุผลไฮไลท์ใน 10 ข้อในทำนองเหตุที่ขอเสนอเป็นคดีพิเศษเพราะอธิบดี DSI พิจารณาแล้วเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำความผิดต่อความมั่นคงในราชอาณาจักรโดยมีการระบุด้วยว่าลักษณะของการกระทำผิดมีการกระทำเป็นองค์กรอาชญากรรมที่มีการแบ่งหน้าที่กันทำมีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศในการทำโปรแกรมคำนวณออกเป็นโพยฮั้วเพื่อให้ได้ผลลัพธ์กลับมาเป็นจำนวนสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องการมีการเตรียมกลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มพลีชีพหรือ voter ในทำนองสมัครแบบไม่ตั้งใจจะได้สมัครเพื่อให้โหวตให้บุคคลที่เขา mark ไว้ดังนั้นจึงขอเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษควรมีมติให้กรณีความผิดต่อความมั่นคงในราชอาณาจักรนั้นเป็นคดีพิเศษที่หากมีการรับคดีสวฮั้วเลือกตั้งเป็นคดีพิเศษในวันพรุ่งนี้จะถูกมองเป็นประเด็นทางการเมืองที่เข้าโซนจุดแตกหักในรัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยที่เพิ่งเคลียร์มืองานผู้กองนัดบุกไปที่ดินสปก.เฉียดสนามกอล์ฟครอบครัวของหัวหน้าหนูอนุทินไปหยกๆและอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่หลังจากวันพรุ่งนี้หรือไม่ที่จะต้องไม่ลืมว่าพันตำรวจเอกทวีที่ออกมาทิ้งทุ่นว่า DSI นั้นกำลังพิจารณาคดีฮั้วเลือกตั้งสวเป็นคดีพิเศษกระทั่งมีวาระการประชุมบอร์ดคดีพิเศษในวันพรุ่งนี้ออกมาโดยไม่มีการรอคำตอบเพิ่มเติมจากกกต.เช่นเดียวกับพี่อ้วนที่ส่งสัญญาณมาแล้วว่าคดีนี้มีข้อมูลที่ชัดเจนทำให้ถูกมองดุลอำนาจทางการเมืองอาจจะไหลไปอยู่ในมือค่ายแดงแม้จะมีภาพดินซูฟัดของสวน้ำเงินตั้งโต๊ะแถลงด่วนในวันก่อนขู่สอบรัฐมนตรียุติธรรมและ DSI และยังแถลงอีกรอบ 22 กุมภาพันธ์จะเอาผิดอภิปรายรัฐบาลยื่นถอดถอนรัฐมนตรียุติธรรมต่อศาลรัฐธรรมนูญจนมาถึงวันนี้ก็มีการนัดประชุมลับด่วนของวิปสวก่อนออกมาแถลงโต้ DSI ยืนยันไม่กลัวตรวจสอบแต่จะร่วมมือกับองค์กรที่มีอำนาจโดยมองว่าการตั้งข้อหาอ้างยี่ส่อเจตนาล้มสวก่อนปฏิเสธมีการล็อบบี้บอร์ดคดีพิเศษในขณะที่ก็น่าสนใจกับความเคลื่อนไหวของทั้งครูใหญ่เนวินและเสี่ยหนูที่สื่อรายงานว่ามีการปรากฏตัวของครูใหญ่ที่โรงแรมพูแมนมีแกนนำคนสำคัญของภูมิใจไทยหลายคนประชุมที่นั่นหลังมีกระแสข่าวว่าจะมีการนัดเคลียร์ใจกับทักษิณเย็นวันนี้แม้เสี่ยหนูอนุทินจะออกมาปฏิเสธข่าวเพื่อไทยภูมิใจไทยถึงจุดแตกหักและปฏิเสธกระแสกดดันนัดเคลียร์ใจระหว่างครูใหญ่กับทักษิณและนายกอิงเย็นนี้โดยขอนักข่าวอย่าถามเรื่องของคดีฮั้วเลือกสวเพราะไม่เกี่ยวกับตนตนเป็นสสและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแค่รู้จักทุกองค์กรและไม่ยืนยันว่าสวสีน้ำเงินเป็นเอกเทศหรือไม่เพราะไม่เกี่ยวและยอมรับที่ให้สัมภาษณ์พิเศษจะวางมือเพราะจะ60แล้วให้คนรุ่นใหม่เข้ามาต้องเปลี่ยนผ่านต้องตอบแทนชีวิตตัวเองกันบ้างส่วนที่บอกว่าถ้าไม่โหวตให้ตอนซักฟอกจะจุดๆๆหมายความว่าอย่างไรเสี่ยหนูบอกว่าหยิกแขนเมื่อนักข่าวถามย้ำว่า ไม่ใช่การถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลใช่ไหมเซียนหนูไม่ตอบแต่บอกว่าหยิกแขนก่อนจะปฏิเสธว่าภูมิใจไทยไม่มีศึกรอบด้านรัฐบาลต้องทำเพื่อบ้านเมืองไม่ได้มีหน้าที่มาทะเลาะกันในขณะคู่ขนานมีบางฝ่ายจับตาไปที่การเคลื่อนไหววงนอกจากหลายฝ่ายอย่างที่เห็นการออกมาสนับสนุนให้ DSI ตรวจสอบการฮั้วเลือกตั้งสวของบรรดาอดีตสวตัวตึงอย่างกลุ่ม 40 สวเดิมทั้งอดีตสวสมชายและอดีตสวดิเรกฤทธิ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องเช่นเดียวกับการจับตาการกลับมาของอดีตจอมแฉอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ปรากฏตัวอย่างแข็งแรงในงานแต่งของแดกธนกรที่เมื่อวานซืนบอกนักข่าวว่าวันหนึ่งชูวิทย์จะกลับมาและย้ำว่าอีกไม่นานเขาจะกลับมาส่วนอีกนานไหมจะกลับมาชูวิทย์บอกว่าไม่นานเมื่อนักข่าวถามว่าที่บอกว่าไม่นานจะกลับมาเพราะอะไรชูวิทย์บอกว่าเพราะบ้านเมืองต้องการก่อนทิ้งท้ายว่าหนูมันเยอะแถมยังเดินไปคุยกับอนงวรรณภริยาของสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยว่าอยากให้สมศักดิ์มานั่งมท.1ที่เหลือเพียงกระทรวงเดียวที่ไม่เคยนั่ง